โกยถ่านค่ะ ตัดหญ้าให้วัวด้วยค่ะวันนี้ พาชมบรรยากาศท้องนาค่ะเพื่อนๆ ฝนไม่ตก ตกก็ตกไม่แรง ข้าวเหลืองหมดแล้ว มีแต่หญ้า มาโกยถ่านด้วยค่ะ วันนี้มาโกยถ่านด้วย นั่นคือหญ้าที่ตัดไว้แล้วนะคะ น้ำแห้งหมดแล้วค่ะ ลำห้วยของเราน้ำเริ่มแห้งแล้วค่ะเพื่อนๆ ดูสิคะ น้ำแห้งเยอะแล้วค่ะ พวกนกก็จะลงมากินกุ้งหอยปูปลานะคะ บรรยากาศท้องทุ่งนาของเราค่ะเพื่อนๆ ตรงก็จะเป็นรถกับเตาถ่านของเรานะคะ วันนี้มาโกยถ่านด้วยค่ะ มาโกยถ่านแล้วก็ตัดหญ้าไปให้วัวด้วยเลยค่ะ ขอบคุณที่รับชมนะคะ